ที่กองเต้งเพ่งอยู่นี่นะครับ ก็คือแหมเยอะแยะหมดนะครับ ของคุณฮายอภพรนครสวรรค์นะครับ มีปลาดุก มีปลาช่อน มีปลานิลแดดเดียว แล้วก็มีเนื้อแดดเดียว หมูแดดเดียว นี่ แล้วก็มีน้ำพริกปลาร้าน้ำพริกปลาร้านะครับ น้ำพริกแมงดา นี่ น้ำพริกตาเข น้ำพริกตาเหลอ้าวใครอยากจะสั่งก็สั่งได้เลยนะครับ ของคุณฮายอภพรนครสวรรค์ เบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ดนะสั่งกันเลยไหมก็เข้าไปในเพจของอาภพรแล้วก็ไปในไอจีแล้วก็ว่าไป กินนะครับปลาเนี่ยกินแล้วมันไม่อ้วน จริงๆ
ใช่ค่ะ กินแล้วไม่อ้วนจริงๆ เชฟปะแทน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 คุณชอบไหมครับปลานิลปลาดุกแทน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 ชอบไหมชอบไหม น้ำพริกแมงดาก็ยังจะมีแต่แทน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 อิ้วเชฟปะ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 โอ้ปะโอ้ปะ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 เชฟปะ
ไปแล้วมั้งเมียกูเนี่ย
เชฟปะแทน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 อุ้ยกินแล้วมันดีแต่แทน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 